สำหรับนักร้องรุ่นใหญ่อารมณ์ดีนะครับพี่เอกชัย ศรีวิชัยครับหลังจากที่คุณแม่ที่ป่วยอาการดีขึ้นเจ้าตัวก็ได้บวชเพื่อแก้บนเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดได้เปิดใจกลางรายการหนึ่งถึงอาการป่วยของคุณแม่พร้อมกับเล่าเหตุการณ์ที่น่าเหลือเชื่อครับว่าคุณแม่เนี่ยป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบสมองบวมมากเลยนะครับตอนนั้นคุณหมอบอกว่าไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงคุณแม่น่าจะเสียชีวิต
อืม
จนผ่านไปเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับแม่ก็ยังอยู่แต่ว่าสลบไปสองเดือนครับ
ก่อนหน้านั้นนะคะเจ้าตัวนั้นไม่เคยเชื่อเรื่องของไสยศาสตร์นะคะหรือสิ่งที่มองไม่เห็นเลยแต่สองเดือนที่แม่สลบไปนะคะเจ้าตัวนั้นก็ทำทุกอย่างค่ะทั้งนั่งวิปัสสนานะคะทำวัดเย็นปล่อยปลาไหว้พระทุกๆวัดแล้วจะมากระซิบบอกแม่ทุกวันรวมทั้งบวชพระให้กับผู้ที่ไม่มีทุนจะบวชนะคะเอาน้ำมนต์ล้างเท้าแม่และก่อนหน้านั้นเนี่ยก็บนกับครูโนราว่าทำยังไงก็ได้อย่าให้แม่นั้นนอนแบบนี้เลยจะบวชให้แม่นะคะจนแม่นั้นลืมตาขึ้นมาลุกนั่งได้จากที่ไม่มีความหวังค่ะเจ้าตัวก็เล่าต่อนะคะว่าพอแม่ฟื้นเนี่ยก็ถามแม่ว่าสองเดือนที่สลบเนี่ยแม่ไปไหนคำตอบที่ได้นะคะก็คือคุณแม่เนี่ยรู้ว่าลูกไปวิปัสสนาไปทำวัดที่วัดนี้นะคะผ่านวัดที่ไปปล่อยปลาแม่ก็บอกว่านี่ไงวัดที่แม่เนี่ยมาปล่อยปลากับลูกซึ่งก็เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆค่ะ
เจ้าตัวนะครับยังบอกอีกว่าตอนนี้แม่เรงอาการดีขึ้นมากแล้วครับสิ่งที่ได้มาตอนนี้เกินคาดแล้วสิ่งที่ทำกับแม่ตั้งแต่เกิดแม่รู้ดีว่าอะไรทำอะไรให้แม่บ้างขอบคุณแม่ที่ตื่นขึ้นมาให้ลูกได้แสดงความรักตื่นขึ้นมาให้ลูกได้ชดใช้ค่าน้ำนมแม่จนกว่าไม่รู้ว่าใครจะไปก่อนกันก็ทีมข่าวของเรานะครับต้องขอส่งกำลังใจให้กับนักร้องรุ่นใหญ่อีกแรงด้วยนะฮะในการต่อสู้ให้เข้มแข็งในการดูแลคุณแม่ต่อไปครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ